ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงชะตาของท่านในเดือนเมษายน 2566 เป็นเดือนที่มีความสำคัญแล้วก็น่าจับตามองอย่างมาก เพราะดาวถึง 4 ดวงไปอยู่ในเรือนที่เขาเรียกว่าปัตตนิ เรือนความรักคู่ครองแล้วก็เล็งมายังลัคนาของท่าน ส่วนดาวเจ้าตัวของท่านเองนั้นไปเป็นเกษตราธิบดี แต่ก็ไปอยู่ในเรือนมรณะ แล้วก็ไปร่วมอยู่กับดาวมฤตยู นะครับ เป็นอะไรที่อยากจะให้คุณคอยสังเกตสังกาดูให้ดีกับการโคจรของรอบวงโคจรของดวงดาวที่ไม่ธรรมดาเลย กับชาวลัคนาราศีตุล ดาวเจ้าตัวของคุณเองนั้นในประการที่ 1 ไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับ แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวมฤตยู เห็นทีชาวลัคนาราศีตุลมีเรื่องที่จะต้องเดินทางอีกแล้ว แต่เดินทางแล้วก็รับทรัพย์รับโชคนะครับ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนสุภะเงินจะได้จากการเดินทาง การเดินทางจะนำพาซึ่งการเงินหรือโชคดีมาให้ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ดาวที่มีความสำคัญมากๆ คือดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือน ลาภะที่ไปเป็นมหาอุด จะเป็นเดือนที่คุณหาเงินหาทองได้อย่างดี โดยเฉพาะกลางๆเดือนครึ่งเดือนหลังเมษายนไปแล้ว ชาวลัคนาราศีตุลจะหาเงินหาทองได้อย่างดี ส่วนดาวอีกดวงหนึ่งนั่นก็คือดาวพฤหัสนะครับ ได้โคจรเป็นราชาโชคไปร่วมกับดาวอาทิตย์ อยู่ในเรือนคู่ครอง น่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาแน่ๆสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ดาวที่เป็นเล็งลัคนาถึง 4 ดวงลักษณะนี้ไม่ธรรมดาหรอกครับ เล็งแค่ดวงเดียว 2 ดวงก็ส่งผลแล้ว 3 ดวงยิ่งส่งผลเข้าไปใหญ่แล้ว 4 ดวงจะเหลือเหรอ ก็ยิ่งส่งผลมากกว่านั้นอีก พูดง่ายๆคือ ทำให้ชะตาเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ถามว่าดีหรือไม่ก็คงจะต้องดูดาวประกอบว่าดาวนั้นส่งผลดีหรือไม่ ซึ่งชาวลัคนาราศีตุลดาวส่วนใหญ่แล้วส่งผลในทิศทางที่ดีนะครับ 1-5 เมษายนเป็นช่วงที่คุณขมักเขม้นในการทำงานอย่างมาก มีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ มีเรื่องที่จะต้องทำ ต้องใช้สติใช้ความคิดมากๆ แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้การสนับสนุนดี แล้วก็มาถึงวันที่ 6-10 ที่จะเป็นวันที่ 6-10 5 วันตรงนี้ที่คุณมีความขัดแย้งกับผู้ร่วมงาน ความคิดเห็นไม่ค่อยลงรอยกัน ฉะนั้นการทำงานแบบรวมกลุ่มเป็นทีม บางทีก็นำมาซึ่งปัญหาจุกจิก แต่ละคนคิดไปคนละอย่าง ช่วงในวันที่ผมบอกคือ 6-10 ชาวลัคนาราศีตุลก็จะมีความหงุดหงิดใจไม่น้อยกับผู้ร่วมงาน ใครที่ทำงานเป็นทีมเหมือนกับต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำครับ มันไม่ค่อยฟังกันเท่าที่ควร ช่วงนั้นก็จะหงุดหงิดนิดหนึ่ง แล้วก็จะมาแฮปปี้ขึ้นในช่วงวันที่ 11 จนถึงวันที่ 15 ช่วงนั้นหลายสิ่งหลายอย่างมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น แล้วดีขึ้นจริงๆ คือ 16 ถึง 20 แสดงว่าช่วงนั้นติดต่องานมีความสำเร็จนานับประการ ความสำเร็จเข้ามาในหลากหลายทิศทาง แล้วก็เป็นความสำเร็จที่อยู่บนพื้นฐานที่คุณเองนั้น จะได้รับชื่อเสียง คนให้การยกย่องด้วยนะครับเพราะว่าอะไรว่าดาวอาทิตย์ไงดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะไปเป็นมหาอุดเนี่ยเล็งลัคนาอย่างเนี้ยมีโอกาสที่คุณจะมีชื่อเสียงนั่นแหละถูกแล้วพอมาถึงวันที่10 21จนถึง25ช่วงนั้นชาวลัคนาราศีตุลชะตาชีวิตเต็มไปด้วยการเดินทางแล้วก็ถึงไปปลายเดือนเมษายนเลยเอาสรุปง่ายๆดีกว่า21ถึง30ดวงมีโอกาสจะต้องเดินทางหรือได้เดินทางแต่เดินทางแล้วดีเดินทางแล้วมีความสำเร็จเดินทางแล้วได้เงินได้ทองนะครับอีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีตุล นะครับดาวเจ้าตัวของคุณคือดาวศุกร์ไปเป็น เกษตราธิบดีแต่อยู่ในเรือนมรณะนะครับอยู่กับดาวมนุษยู นะครับก็ชาวลัคนาราศีตุลระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายตัวเองนิดนึง นะครับพยายามระมัดระวังเรื่องสุขภาพร่างกายตัวเองเหมือนกับว่าช่วงเมษายนก็อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้ง่ายอะไรประมาณนั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีตุลดวงคุณมีความโดดเด่นมากนะครับในเรื่องของงานในเรื่องของชื่อเสียง ไปไหนมักจะมีคนให้การยอมรับหรืองานที่คุณทำโปรเจกต์ที่คุณทำอะไรก็แล้วแต่มันนำพามาซึ่งชื่อเสียงให้กับตัวคุณ นี่คือสิ่งที่โดดเด่นมากๆในช่วงเดือนเมษายน ส่วนในเรื่องความรักนั้นผมขออธิบายแยกย่อยดังต่อไปนี้ดาวสี่ดวงที่เล็งลัคนาของคุณนั้น อาทิตย์พุธพฤหัสแล้วก็ราหูของมันอยู่ของมันตรงนี้มาตั้งนานแล้วแต่อาทิตย์กับพฤหัสเพิ่งย้ายมาในช่วงกลางๆเดือน นั่นแปลความหมายว่านะครับชาวลัคนาราศีตุลนะจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับชะตาเป็นแน่แท้และดาวเจ้าเรือนคู่ครองจริงคือดาวอังคารก็ไปสลับเรือนกับดาวพุธไปอยู่กันในลักษณะที่เรียกว่าสลับเรือนระหว่างปัตตนินะฮะก็คือเรือนคู่ครองกับเรือนสุภะหมายถึงสิ่งที่ดีงาม แปลความหมายโดยรวมตรงนี้ชาวลัคนาราศีตุลที่ยังโสดมีโอกาสพบรักพบคู่พบคนถูกใจ ที่จะมาจากโซเชียลมีเดียรู้จักกันจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือถ้าเกิดคุณรู้จักกันมาก่อนแล้วโอกาสที่ความสัมพันธ์จะพัฒนานั้นเป็นไปได้อย่างดี ด้วยโครงสร้างของดาวที่มีการโคจรสัมพันธ์กันในลักษณะนี้แต่ดาวมันมีการสลับเรือนกันนะครับแล้วก็ราหูยังเล็งลัคนาอยู่พยายามอย่าให้ใครมารู้เรื่องส่วนตัวอะไรของคุณมากอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณเป็นเรื่องความรักใครจะมารักคุณคุณจะไปรักใครใครมันจะมาได้กับคุณคุณจะไปได้กับใครไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปให้ใครเข้ามายุ่งมาเสือกในเรื่องของคุณเองเหตุผลเพราะว่ามันจะทำให้คุณเสียหายภายหลังผมย้ำนะครับพยายามอย่าเอาเรื่องส่วนตัวไปแพร่งพรายให้ใครได้รู้โอกาสที่จะเสียหายนั้นมีสูงเพราะว่าอะไรเพราะว่าถึงแม้ว่าดาวอาทิตย์ไปอยู่กับดาวพฤหัสเป็นคู่มิตรใหญ่ก็จริงแต่อาทิตย์ก็เสือกไปอยู่กับราหูด้วยเรื่องส่วนตัวเรื่องความลับควรจะเป็นเรื่องความลับจริงๆจริงๆอย่าให้ใครเข้ามารู้อย่าให้ไม่ให้ใครเข้ามาต้องมาแสดงความคิดเห็นอะไรกับคุณมากพยายามรับผิดชอบชีวิตตัวเองนะครับเรื่องของใครก็เรื่องของมันผมว่าน่าจะเหมาะสมที่สุด นะก็มีโอกาสจะได้พบรักที่ดีแต่ไม่ค่อยเปิดเผยมีโอกาสจะคบกันรู้จักกันจากโซเชียลมีเดียแล้วก็ได้เจอคนที่ดีเหตุผลเพราะว่าพฤหัสไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นั่นเอง ส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้แปลกมากๆครับมันมีเสน่ห์ นะครับ มันจะมีคนมารักมาชอบเราอีกก็พยายามนะครับดูแล้วกันว่าอะไรควรไม่ควร อะไรเหมาะไม่เหมาะผมคงอธิบายได้เท่านี้เหตุผลเพราะว่าความเหมาะหรือความควร ควรหรือไม่ควรเหมาะไม่เหมาะแต่ละคนนั้นมันต่างกันเพราะแต่ละคนนั้นมาจากพื้นฐานนิสัยต่างกัน หลายคนอาจจะรู้สึกธรรมดาธรรมดากับเรื่องของการที่มีคู่แล้วแล้วไปคบกับอีกคนนึงหลายๆคนอาจจะรู้สึกไม่ดีก็ได้ซึ่งผมจึงอธิบายได้ยากว่ามันดีหรือไม่ดีเพียงแต่สิ่งเหล่านี้มีโอกาสจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีตุลที่มีคู่อยู่แล้วนั่นเองขอให้โชคดีนะครับ ช่องทางในการติดต่อขอใช้บริการศาสตร์ต่างๆจากซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง LINE Official ID @masterming6666 อย่าลืมนะครับมีแอดด้วยนะครับขอให้สุขเฮงรวยทุกท่านสวัสดีครับ